หิวไหมล่ะ
ถ้ามาตอนจะเที่ยงเออไม่ได้พกอาหารมาด้วย
ความฮอตความฮอตความฮอต
เออตอนนี้ฉันเห็นเธอแล้วท้องร้องเลยอ่ะ
ท้องร้องใช่ไหมหิวเงี้ยเดี๋ยวเสิร์ฟข่าวก่อนเลยข่าว
ค่ะ
เออ
ร้อนๆเลยนะครับต้องบอกเลยโอ้ยลืมสวัสดีคุณผู้ชมอีกแล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมหายไปหลายวันไงลืมเลยว่าต้องทำอะไรบ้างแต่ที่ไม่ลืมนี่คือข่าวแซ่บๆรอเสิร์ฟเลยนะครับมาข่าวแรกเลยอย่างที่คุณมิ้นบอกไป
เออ
ใครไปถ่ายวงถ่ายแบบเซ็กซี่ใช่ไหมนี่ไงนับวันอุณหภูมิประเทศไทยเขาบอกทวีคูณร้อนแรงขึ้นไปอีกนะคะด้วยสาวๆในวงการเนี่ยหันมาสลัดผ้าถ่ายแบบกันมากขึ้นล่าสุดนางเอกสาวตาวาวนี่นี่คนนี้เลยตาเขาวาวจริงๆนะ
ค่ะ
อ่า
วาววาณิชารีไปดูกันค่ะว่าเซ็กซี่ขนาดไหน อู้ อู้ต้องอู่จริงๆเขาบอกว่าจะเป็นนางเอกยุค
อู้
สองพันสิบหก เนี่ยจะมากระมิดกระเมี้ยนใส่เสื้อคอเต่ากระโปรงยาวคลุมข้อเท้าคงจะใช่ที่คงจะใช่เรื่อง ขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะแต่ว่าสาววาวาณิชารีนะคะก็เริ่มหันมาเอาดีทางสายเซ็กซี่นี่เห็นเขาหลายเล่มแล้วนะต้องบอกว่าเป็นแฟชั่นที่เผยเนื้อหนังมากขึ้นเรื่อยๆเป็นแฟชั่นเซ็ตที่ต้องบอกว่าน่าจะมาถูกทางเขาว่ากันอย่างนั้นตั้งแต่เปิดศักราชมานี่นะคุณนิตยสารดังๆหลายฉบับขอจองสาววาวามาขึ้นปก แต่เอาจริงๆถ้าเขาแต่งตัวปกติแบบนี้เราไม่รู้เลยนะว่าเขาเป็นสาวเซ็กซี่
ค่ะ
ไม่บอกไม่รู้เลย
ใช่คือคือภาพลักษณ์ของวาวาก่อนหน้านี้นะคือเขาก็เล่นละครพีเรียดใช่ไหมคุณก็จะดูใสๆดูหวานๆดูเด็กๆเมื่อสักครู่นี้เลยต้องร้องว่าอุ้ย
อืม ใช่ ดูเป็นสาวลุยๆด้วยซ้ำ เออตกใจเลยใช่ไหมแต่อย่างที่บอกไปแหละผู้ชายเห็นแล้วก็โอ้โหชอบกันยกใหญ่เลยนะคะรวมไปถึงสาวๆก็อิจฉาหุ่นด้วยเหมือนกันเพราะว่าสาววาวาครั้งนี้เธอขออัพเลเวลความเซ็กซี่ลงทุนสลัดเสื้อผ้านี่อย่างที่เห็นแหละบิกินี่ตัวจิ๋วเลยนะคะพร้อมกับโพสท่าสุดเย้ายวนท้าสายลมแสงแดดเรียกได้ว่า
เออ
ลืมไปเลยว่าเคยแบ๊ว
อืม
เห็นแบบนี้แล้วนะคะแน่นอนล่ะคอลัมน์ดังประจำวันอาทิตย์ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอย่างมาลัยไทยรัฐก็เลยต้องรีบเคลียร์พื้นที่ให้เธอรัวๆลงไปเลยหน้าหนึ่งนะคะเซ็กซี่มากๆเลย
เธอสวยเพราะดื่มน้ำมะพร้าวสิบลูกหรือเปล่าต่อวันเนี่ย
อันนี้เป็นเคล็ดลับของดารายุคใหม่แล้วต้อง
ผิวสวยอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ตอนเด็กๆคุณแม่ดิฉันต้องกินโอเลี้ยงแน่ๆเลย
ว้าย